พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่เก้า ฤทธานุภาพและความยุติธรรมของพระเจ้า ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์จะยินดีและปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ข้าแต่องค์ผู้สูงสุด ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เมื่อพวกศัตรูของข้าพระองค์หันกลับ เขาทั้งหลายก็สะดุดและพินาศไปเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะพระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพระองค์ พระองค์ประทับบนพระที่นั่งและทรงพิพากษาอย่างชอบธรรม พระองค์ได้ทรงตำหนิบรรดาประชาชาติและทรงทำลายคนอธรรม แล้วทรงลบชื่อพวกเขาออกไปเป็นนิจนิรันดร์ ศัตรูได้ถึงจุดจบในความพินาศตลอดกาล ส่วนเมืองทั้งหลายของเขา พระองค์ก็ทรงถอนรากถอนโคน และอนุสรณ์ของพวกเขาก็สูญไป แต่พระยาเวห์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษา พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม พระองค์จะทรงตัดสินชาวประเทศทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแก่คนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามลำบาก ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ จงร้องเพลงสดุดีพระยาเวห์ผู้ประทับในซิโยน จงประกาศกิจการของพระองค์ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย เพราะพระองค์ผู้ทรงแก้แค้นแทนโลหิตได้ทรงระลึกถึงเขาทั้งหลาย พระองค์ไม่ทรงลืมคำร้องทุกข์ของผู้ถูกข่มเหง ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาและทอดพระเนตรความทุกข์ซึ่งข้าพระองค์ได้รับจากคนที่เกลียดชัง พระองค์คือผู้ฉุดข้าพระองค์ขึ้นจากประตูเมืองแห่งความตาย เพื่อข้าพระองค์จะกล่าวคำสรรเสริญทั้งสิ้นแด่พระองค์ที่ประตูเมืองแห่งธิดาซิโยน และจะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ บรรดาประชาชาติได้ล่มจมในหลุมที่ตนขุดไว้ และเท้าของเขาติดตะข่ายซึ่งเขาเองซ่อนดักไว้ พระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์ให้เป็นที่รู้จักเมื่อทรงพิพากษา คนอธรรมติดกับดักด้วยการงานจากน้ำมือของเขาเอง คนอธรรมจะหันไปสู่แดนคนตาย คือประชาชาติทั้งสิ้นที่ลืมพระเจ้า เพราะพระองค์จะไม่ทรงละลืมคนขัดสนเสมอไป และความหวังของคนยากจนจะไม่สูญสิ้นไปเป็นนิจ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงลุกขึ้น อย่าให้มนุษย์มีชัยได้ แต่ให้บรรดาประชาชาติถูกพิพากษาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงทำให้พวกเขาเกรงกลัว และให้บรรดาประชาชาติทราบว่าพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์